เห็นอะไรปะ ไม้ข้างในยังเห็นเลย นี่นะผมพ่นสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ พ่นสีดำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วถ้ามีข้างบนนะอีกชุดหนึ่งนะเป็นตู้นะครับก็จะกลายเป็น built-in ไปเลยนะแต่นี่คือ ฟิตอิน มันก็จะเหลือข้างๆนิดนึงสวัสดีครับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะนะครับที่ผมจะทำการทำตู้ใบนี้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะเราก็มากันได้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะครับก็ตอนนี้เสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับเหมือนในแบบทุกอย่างแล้วนะครับแม่บ้านให้แก้ไขนิดนึงนะครับให้ เห็นตัวลิ้นชักนะครับเพราะว่าเวลาใช้งานจะได้ดึงง่ายนะครับนี่นะแบบนี้นะครับนะครับก็คือเวลาใช้งานก็คือจะเปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดปิดนุ่มแบบนี้นะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับแล้วจาก อี พี ก่อนที่ผมบอกนะครับก็คือตอนตอนแรกมันมีช่องว่างตรงนี้นะผมก็เลยตัดไม้นะ มาปิดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเห็นนะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็น ตัวลิ้นชักทั้งหมดนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับแล้วส่วนข้างในนะครับข้างในก็เพิ่มไฟนะนะครับ อ่าเพิ่มไฟอันนี้ไม่ได้ถอดนะอันนี้คือประกอบเสร็จหมดแล้ว เพิ่มไฟตรงนี้เป็นรางไฟนะครับนี่นะครับแล้วก็มีรูเจาะทะลุไป ตู้อีกฝั่งนะตู้อีกฝั่งนึงเนี่ยครับก็จะมีไฟเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยว อี พี นี้นะผมจะมาถอดแล้วก็ แยกชิ้นออกมาทำสีนะครับผมนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะที่เพิ่งเข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับผมนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับผมนะครับตั้งแต่ผมซื้อไม้เป็นแผ่นมาเลยนะออกแบบนะครับแล้วก็เริ่มมาตัดมาซอยแล้วก็ประกอบนะครับเป็นตู้ใบนี้นะนะครับผมนะครับเผื่อว่า อยากชมวิธีการทำตู้ใบนี้ก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับครับแล้วภายในคลิปนะผมก็จะพยายามสอดแทรกในส่วนของเทคนิคหรือว่ารายละเอียดต่างๆในการ ทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำไม้นะครับอันนี้คือตามทักษะที่ผมมีเองนะครับผมผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือว่าจะมีคำแนะนำอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกข้างใต้นี้ได้นะครับครับโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะทำการ พ่นสีนะถอดออกมาพ่นสีแล้วก็ ยกขึ้นไปประกอบข้างบนนะครับผมนะครับ บนพื้นที่ที่เราต้องการติดตั้งนั่นเองนะครับผมนะครับไป fitting ข้างบนอีกทีหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เดี๋ยวมาชมกันว่าทำสีออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับโอเคครับก็ไปลุยกันเลยครับผม ครับตอนนี้ผมก็รื้อตู้ออกมาหมดทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับนี่นะนะครับก็จะเห็นได้ว่าตู้ที่เราออกแบบมาเนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกมาได้นะแบบนี้เลยนะครับ ถอดมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเตรียมผิวนะก็คือเดี๋ยวเอากระดาษทรายลูบๆข้างในนะครับข้างในตู้ผมจะไม่ได้เน้นอะไรเยอะก็คือจะขัดให้แบบเอาเสี้ยนออกครับลูบๆๆๆๆนะเนี่ยนะก็เดี๋ยวจะลูบๆแล้วก็ เช็คในส่วนของรูต่างๆที่เราไม่ใช้เราก็จะโป๊ปิดไปให้หมดเลยนะครับ ส่วนหน้าบานนะครับหน้าบานเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ เดี๋ยวต้องเอากระดาษทรายนะ ขัดเปิดผิวนะครับ เพื่อที่เราจะทำการพ่นรองพื้นนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะไม่เกาะนะครับนี่นะ อันนี้เป็นหน้าบานนะครับจะมีสามอันแล้วก็ในส่วนของเก๊ะ เก๊ะก็เหมือนกันนะเก๊ะข้างในเนี่ยผมก็จะแค่ลูบๆนะนะครับเอาเสี้ยนมันออกแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาเน้นอีกทีนะครับแล้วก็โป๊เก็บรูต่างๆนะแล้วก็เอ่อพ่นรองพื้นนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ ขัดเปิดผิวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็โป๊ปิดในบางจุดนะเนี่ยครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมนะครับทุกบานเลยนะครับหน้าบานแล้วก็ตัวโครงนะครับแล้วก็ตัวแผ่นหลังอะไรก็ ก็คือว่า ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับเราจะมาทำสีรองพื้นกันนะครับผม ตอนนี้เรา แบ่งสีออกมาได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมขึ้นไปอีกนะ ให้ถึง เก้าร้อย นะครับ เติมทินเนอร์เข้าไปนะครับ ครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นสีที่ผมผสมไปแล้วนะ เราจะเห็นตอนนี้ผมยังไม่ได้คนนะ เนี่ยครับ จะเห็นว่าตอนที่มันอยู่ครึ่งนึงก็คือเป็นสีนะ อีกครึ่งนึงเป็นทินเนอร์นะครับผมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไม้มาคนนะครับผม ให้มันเข้ากันนะครับ ทินเนอร์ที่ผมใช้เป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ซื้อสีอุตสาหกรรมมาพ่นนะ ก็ใช้เป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับผม นะครับ ลักษณะของสีนะ สังเกตดีๆ เวลาเราคนเสร็จแล้วเราดึงขึ้นมานะครับ เนี่ยมันจะมันจะยืดแบบนี้นะ นะครับ มันจะไม่ มันจะไม่เหลวเป็นน้ำนะครับผมนะครับ อันนี้คือผมผสมข้นนิดนึงนะ เนี่ยครับ แล้วก็เราก็เอาที่กรองนะ อันนี้นะครับ มาใส่ที่ตัว กาพ่นสีนะ แล้วก็ทำการกรองสีนะครับ เนี่ยกรองสิ่งสกปรกก่อนอีกชั้นนะ อันนี้เป็นเป็นกระดาษกรองนะ นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามแอปนะครับ ครับ อันนี้เป็นกาพ่นสีนะครับ ที่ผม จะใช้ในตู้ใบนี้นะครับผม แต่ผมเกริ่นวิธีการใช้งานให้ให้ชมนิดนึงนะครับผมนะครับ วิธีการใช้งานเจ้ากาพ่นสีนะครับ เอ่อ มันจะมีอยู่ประมาณสามปุ่มนะ หลักๆนะครับ นะครับ ก็คือปุ่มแรกเลยอันนี้ตัวเป็นตัวปรับปริมาณลมนะครับ แรงเบาก็คือปรับจากตรงนี้นะครับผมนะครับ ส่วนปริมาณสีนะ ปรับจากตรงนี้นะครับนี่กานะครับ เวลากดมันจะมีสองจังหวะ จังหวะแรกลมออกนะครับ จังหวะที่สองคือพ่นเป็นสีออกมานะครับผมนะครับ ก็คือเราใช้ปุ่มนี้นะ ในการปรับปริมาณสีนะครับ ถ้าหมุนเข้านะครับ สุดเลยสีก็จะออกน้อยนะครับนี่นะ สีจะออกน้อยครับ ถ้าเราคายออกมาเยอะสีก็จะออกเยอะนะครับผมนะครับ ส่วนตัวบนเนี้ยอันนี้ปรับปรับองศาการพ่นนะ ให้แบบมันกว้างนะครับ ให้พ่นออกมาแบบกว้างกับแคบนะครับนี่อย่างนี้เนาะ กว้างกับแคบก็ให้เราปรับตามความเหมาะสมนะครับครับ ส่วนระยะห่างในการพ่นผมก็จะใช้ประมาณนี้ครับ คืบครึ่งนะ หรือไม่เกินสามสิบเซนนะครับ ประมาณนี้ในการพ่นนะครับผมนะครับ ก็ลองพ่นกับไม้เปล่าๆดูก่อนหรือว่า กระดาษแข็งก็ได้นะ ลองมาพ่นดูว่าการกระจายสีเราโอเคไหมถ้าถ้าโอเคในระดับที่เราต้องการแล้วเราก็ไปพ่นชิ้นงานได้เลยนะครับผมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเทสีเข้าไปใน กานี้นะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะพ่นสีแล้วครับ ผมใส่สีเข้าไปในกาพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มพ่นกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็แห้งแล้วนะนะครับทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเองนะครับผมนะครับนี่นะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยคือมันพ่นรอบเดียวมันก็มันก็สีเข้มแล้วนะนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ได้เน้นอ่ะแต่พ่นแค่รอบเดียวนะแล้วเดี๋ยวเอ่อตอนนี้มันที่ผิวมันก็จะมีแบบสากๆเดี๋ยวเอากระดาษทรายลูบอีกสักนิดนึงนะก่อนที่เราจะเอ่อทำการพ่นทับหน้านะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็พ่นนะครับผม ครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรอย่างนะครับคือตอนนี้ผมพ่นรองพื้นไปชั้นหนึ่งใช่ไหมครับหลังจากที่เราพ่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นเหมือนขนไม้มันแข็งขึ้นมาใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอากระดาษทรายลูบให้ดูนะครับไม่ต้องแบบถึงกับขัดลงน้ำหนักเยอะนะครับ เห็นไหมฮะเห็นอะไรปะเห็นไหมว่าลายมันหายไปเลยนะเห็นไหม เนี่ยครับอันนี้คือข้อดีนะของสีรองพื้นนะครับเนี่ย แล้วพอเราลูบไปเสร็จเนี่ยนะครับพอมันพอมันลื่นแบบนี้นะครับพอมันเนียนอย่างเงี้ยอ่าแล้วเวลาที่เราลงสีทับหน้านะครับมันจะเนียนสวยไปเลยนะนะครับนี่อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะนะครับเวลาลงรองพื้นก็เอากระดาษทรายลูบก่อนนะ ลูบนิดนึงนะครับเนี่ย พอลูบปุ๊บเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะครับไอ้พวกลายลายไม้อะที่เป็นเป็นขนครับเนี่ย นะครับประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ผมก็พ่นไปได้เอ่อสองชิ้นใหญ่ๆแล้วนะนะครับก็เดี๋ยวจะมาเริ่มที่แผ่นนี้ต่อนะครับนี่นะอันนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเก็บรองพื้นนะแผ่นนี้แล้วเดี๋ยวจะไปไล่เก็บพวกชิ้นเล็กๆนะครับผมนะครับโอเคครับไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็พ่นสีรองพื้นเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่นะนะครับ วางกองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ พ่นเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลง ทับหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีจริงๆนะครับ ดูนะครับว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราพ่นเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็พ่นสีดำนะครับ เสร็จในส่วนของโครงหมดแล้วนะ หน้าบานก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการเตรียมประกอบนะครับผมในในจุดหรือว่าตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ครับแม่บ้านนะครับก็ทำการเคลียร์พื้นที่ผมเรียบร้อยหมดแล้วนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันโล่งไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาตู้มาประกอบตรงนี้นะครับผมนะครับครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องทำการถอดหน้าบานของตู้ใบเก่าออกนะในส่วนของตรงมุมที่เราจะเอาตู้ไปชนนะครับ เพราะว่าผมจะทำให้เป็นตัว L เลยนะนะครับ ตามที่ออกแบบไว้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ถอดหมดแล้วนะครับ ครับแล้วก็ค่อยๆเอาชิ้นส่วนนะ มาทีละชิ้นนะครับ ก็เริ่มจากฐานก่อนแล้วก็ประกอบข้างนะครับ เพราะว่าเราวางนอนไม่ได้นะ พื้นที่มันจำกัดนะครับ เราทำแบบฟิตอินก็คือจะพอดีพื้นที่เลยนะครับ ผมก็ประกอบในส่วนของด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นโครงตรงกลางนะ จากนั้นก็เอาแผ่นบนนะครับ ไปแปะไว้นะครับ ตามแบบไว้เลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็โครงก็จะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ค่อยๆประกอบ ในส่วนของอุปกรณ์ในตู้เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ครับ อันนี้ตรงสันมันนะครับ ที่เราเอาตู้ไปชนนะครับ ผมเอาท่อแอร์นะมาผ่าครึ่งนะครับ เนี่ยแล้วก็มาติดไว้ที่มุมตามขอบแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะ เห็นไหมแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ที่สันของตู้นะครับ อีกใบหนึ่งนะ เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เราเอาตู้อีกใบหนึ่งมาชนนะครับ มันจะได้ไม่มีฝุ่นหรือว่าเอ่อพวกจิ้งจกแมลงสาบอะไรนะครับ เข้ามาในตู้เราได้นะครับผมนะครับ ผมก็จะใช้ซีลแบบนี้เนาะในการปิดนะครับผมนี่นะครับครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆขยับขยับกระดึบกระดึบเข้านะครับ เพราะว่ามันฟิตพอดีพื้นที่เลยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆดันเลื่อนเข้าไปนะ ตามตำแหน่งที่เราออกแบบไว้นะครับผมนะครับ นี่นะ นะครับ นี่แล้วก็ขยับขยับให้ตรงตามแนวนะครับผม อ่าเนี่ยครับก็เป็นตำแหน่งที่เราวางตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราดันตู้มาชิดกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมซีลเนี่ยมันสามารถชนกับตู้อีกใบนะครับ ได้สนิทพอดีเห็นไหมครับ ทำให้พวกฝุ่นแล้วก็แมลงเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในตู้เราได้นะครับผมนี่นะนะครับ อันนี้จะอยู่ในส่วนของตู้ที่เป็นตัว L ที่มาชนกันนะ ที่มุมขวามือนะที่ผมบอกตอนแรกนะครับเนี่ย นะครับซีลมันก็จะยาวลงไปแบบนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ทำการประกอบรางลิ้นชักนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่เราถอดออกมาเพื่อจะทำการเอาตัวไม้ไปพ่นสีใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันประกอบง่ายนะครับเพราะว่าเราทำไกด์หรือว่าจิ๊กนะครับติดไว้ที่ตัวหน้าไม้เลยนะครับผมแล้วก็ยิงน็อตอย่างเดียวครับเสร็จเลยนะครับก็จะติดอย่างนี้นะครับจนครบหมดเลยนะครับเกะทั้งแปดใบนะครับผมนะครับ เนี่ยครับมันยิงง่ายนะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวจะไปติดไฟ แอล อี ดี กันนะครับครับนี่ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมเราก็เอามาลอกเทปนะครับแล้วก็ติดเข้าไปที่รางที่เราทำเข้าไปได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จตามแบบแล้วครับ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบในส่วนของโครงตู้แล้วก็ติดไฟเดินไฟอะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่อันนี้ผม test ระบบอยู่นะนะครับก็อันนี้เป็นราง แอล อี ดี นะที่ผมซื้อมานะครับ ครับหม้อแปลงก็ใช้เป็นสามสิบห้าวัตต์สิบสองโวลต์นะครับนี่นะตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ต่อสวิตช์นะเรา test ระบบก่อนนะครับผมนะครับแล้วก็ข้างหลังตู้ผมเนี่ยมันจะมีปลั๊กไฟอยู่นะผมก็เลยทำการเจาะนะครับนี่ เราจะเห็นว่าผมเจาะนะครับแล้วผมทำเป็นฝาเลื่อนเอาไว้เลื่อนปิดได้นะครับเนี่ย เอามือเอาไว้เลื่อนปิดฝาได้นะครับตอนนี้ service อยู่นะครับเดี๋ยวเรา test ระบบก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราใช้เสร็จเราจะเอาสายไฟอ้อมไปข้างข้างซ้ายนะข้างข้างตู้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะปิดฝานะครับผมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวผมจะทำการตัดไม้ตรงนี้นะมาปิดช่องตรงนี้นะครับผม เนี่ยช่องข้างๆตรงนี้นะเนี่ย ปิดเลยนะครับปิดทึบไปเลยนะครับนี่นะยาวไปถึงข้างล่างตรงที่พื้นเลยนะครับ นี่นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับครับอันนี้ก็เป็นไม้นะที่ผมไปซอยมานะครับผมเอาเศษไม้ที่เหลือจากทำตู้นะนะครับมาซอยแล้วก็เนี่ยนะครับมาปิดด้านข้างนี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำสีดำนะครับเหมือนกับในตู้นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องสวิตช์นะครับช่องสวิตช์ก็คือแบบนี้นะครับนี่ช่องสวิตช์จะอยู่แบบนี้ ผมจะเอาไว้ข้างตู้นะ ครับ อันนี้เป็นสวิตช์ตู้นะครับ นะครับ จะอยู่แบบนี้นะสวิตช์สวิตช์ตู้ อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นปลั๊กไฟนะนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาปลั๊กไฟเนี่ยเดินมาจากตรงนั้นนะตรงปลั๊กสวิตช์ตรงนั้นนะแล้วเดี๋ยวมาต่อไว้ตรงนี้นะครับจะได้ใช้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ไปเลือกเอาตามใจชอบไปเลยนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทำสีเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วจะถ่ายให้ชมนะครับ ครับตอนนี้ไม้นะครับผมพ่นสีเสร็จแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะผมพ่นสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ พ่นสีดำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เจาะรูใส่สวิตช์ไฟแล้วนะเนี่ยครับสวิตช์ไฟก็คือใส่แบบนี้นะครับแต่ข้างหลังเนี่ยนะครับผมตอนแรกผมว่าจะเดินรอยแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะพอดีเห็นที่บ้านมีกิ๊บตอกสายไฟผมก็เลยมาตอกนะนะครับแล้วก็เดินสายไฟนะให้มันอยู่บนไม้แบบนี้นะครับเป็นการเก็บสายไฟนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลั๊กเนี่ยไปเสียบกับข้างหลังตู้นะนี่ครับข้างหลังตู้ตรงนี้นะ นะครับที่มันทำ service ไว้อยู่ตรงนี้นะนะครับเพื่อดึงมาใช้ข้างหน้าตู้ด้านข้างนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมเดินไฟเสร็จนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับครับตอนนี้ผมเดินชุดไฟเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าผมเดินยังไงนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมจะแยกเป็นสองเส้นนะเพราะว่าปลั๊กข้างในผมมีสองช่องนะครับผมนะครับผมก็จะดึงมาใช้ข้างๆนะนะครับโดยเส้นหนึ่งเนี่ยผมจะต่อเป็นปลั๊กสามตานะนะครับเป็น ช่องเสียบเอาไว้ใช้งานสองอันตรงนี้นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะปลั๊กอีกอันหนึ่งเนี่ยผมเอามาต่อไว้เป็นไฟสำหรับเลี้ยงไฟในตู้นี้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะ ซึ่งมันจะมาผ่านสวิตช์ตัวนี้ก่อนครับ นี่ สวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะไปผ่าน limit switch บนตู้ตรงนู้นนะนี่ครับ ตัวนี้นะ limit switch ตัวนี้นะครับผมนะครับครับส่วน limit switch มันมีหลายแบบนะนะครับ ก็ไปสั่งกันได้นะ มันจะมีแบบเฉพาะของเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆอ่าอันเล็กๆนะครับ ประมาณสามคูณสามนะแต่ผมขึ้นรูปให้ดูมุมตรงนี้นะครับผมแต่อันนี้คือผมเอา อันนี้ผมเอาเป็นสวิตช์ นะครับ ของพวกเอ่อ อุปกรณ์ไฟฟ้าในเครื่องกลนะครับ เอามาใช้นะ ตัวนี้นะครับมันจะดีอยู่อย่างคือกระแสเนี่ยมันจะทนได้เยอะกว่า แล้วก็โอกาสที่มันจะพังเนี่ยคือมันจะน้อยมากนะครับผมนะครับพอต่อเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปให้ดู นะครับ อันนี้คือผมติดไว้มุมตู้แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วสายจะเห็นได้ว่าสายมันแทบไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าผมอ่ะเอาสายออกมาตรงนี้ปุ๊บแล้วผมออกข้างตู้เลยนะครับเนี่ยสายมันจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยครับเส้นนี้นะครับ ซึ่งสายทุกอันเนี่ยนะครับ ผมจะใส่ connector ไว้หมดเลยนะครับ นี่นะใส่ขั้วไว้หมดเลยเพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เรา maintenance นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตัดต่อนะครับ ผมใส่เป็น connector ไว้ อันนี้ สิบสอง โวลต์นะ ใช้เป็น connector แบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสวิตช์สองร้อยยี่สิบ ผมก็จะใช้เป็นหมวกนะในการหมุนเข้าไปนะครับ ทิ้งสายไว้แค่นี้ เพื่อจะเอาไว้ต่อกับสวิตช์ตัวนี้อีกทีนะครับ ก็คือเอาสวิตช์มาอนุกรมกันนะ อันนี้เข้าสวิตช์ใหญ่แล้วก็อีกอันนึงมาอนุกรมเข้าตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้นะ มันก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นวงจรเบื้องต้นนะ ง่ายๆนะครับ ครับ อันนี้นะครับเป็นสายที่ไปต่อ สิบสอง โวลต์เป็นไฟเข้านะ จะมีอยู่เส้นเดียวนะที่ผมจริง ๆ แล้วใช้เทปพันก็ได้แต่ผมไม่ใช้นะ ผมจะใช้เป็นหมวกอันนี้นะครับนี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะหมุนก็คือจำเข้าไปให้ดูนะว่าทำยังไงนะครับ ครับนี่นะครับก็เราเราก็ใช้หมวกนี่นะ จับสายไฟแบบนี้คู่กันนะนะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปเลยทำการเชื่อมนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆเนาะ เวลาเราถอดแล้วก็คลายกลับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมทำจะสามารถถอดแล้วก็ maintenance ได้หมดนะครับ ผมจะไม่ทำแบบตายตัวนะ เพราะว่ามันจะดูแบบยุ่งยากนะครับ เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply ผมก็ติดไว้ที่เสานี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ ไม่เกะกะในตู้นะครับผมนะครับ แล้วก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะ ให้ดูอีกที นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาแผ่นไม้เนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็ยึดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมนะครับ ครับ ก็เราก็เสียบ แจ็คเข้าไปเลยนะ ตามที่เราทำปลั๊กไว้นะครับ พออันนี้มันเป็น สิบสอง โวลต์นะ ใส่แค่นี้ก็พอนะครับ ปลั๊กแบบนี้อยู่อยู่แล้วกันฝุ่นกันอะไรด้วย นี่ครับ ติดแล้วนะครับ อ่า นะครับ ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะนะครับ ถ้าเราดูไกลๆนะครับ ถ้ามีข้างบนนะ อีกชุดหนึ่งนะ เป็นตู้นะครับ ก็จะกลายเป็น built-in ไปเลยนะ แต่นี่คือ ฟิตอิน มันก็จะเหลือข้างๆนิดนึงแบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้คุณแม่มา test แล้ว test ระบบ test ระบบนะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์นะที่ผมบอกนะครับ นี่ครับที่เราเดินไฟเมื่อกี้นะนี่นะครับเห็นไหม ครับแล้วก็ปลั๊กไฟก็ตรงนี้นะครับเอามาใช้ตรงนี้เลยจากที่มันเคยอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะไม่งั้นนะมันจะใช้งานลำบากนะนะครับตอนแรกตั้งใจว่าจะมาเจาะข้างๆนี้แต่ว่ามองไปมองมาเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เลยเอามาติดตรงนี้ดีกว่านะครับนะครับถอดออกอะไรก็แข็งแรงนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยข้างในอ่ะผมยันไว้แบบหลายตัวมากเลยนะน็อตแบบเยอะแล้วก็ไม้หนาเลยนะนะครับผมนะครับสวิตช์เปิดปิด นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือวิธีการเก็บงานด้านข้างนะทีนี้เราก็เหลือแค่เอาหน้าบานมาประกอบกับลิ้นชักมาใส่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับตอนนี้นะครับผมก็ประกอบตู้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ ด้านหลังของผมนะครับก็ฟังก์ชันใช้งานทุกอย่างก็ตรงตามที่ออกแบบนะครับเว้นแต่ตรงเกะนะที่ตอนแรกคุณแม่เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นหน้าหน้าบานยาวๆแบบนี้นะครับเป็นสามบานแต่อันนี้คือเขาขอว่าเอาเป็นโชเกะไปเลยแบบนี้นะครับสามารถดึงเกะออกมาได้แบบนี้นะนะครับแล้วก็ปิดแบบสไลด์ได้นะครับผมนะครับที่เราทำนะครับจะเป็น soft close แบบนี้นะก็คือจะปิดนุ่มนะครับผมแล้วก็ ภายในตู้เนี่ยครับผมเดินระบบไฟไว้นะครับอย่างเช่นนะครับผมเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยครับผมเปิดตู้ออกมานะครับเดี๋ยวสักแป๊บนึงครับไฟจะติดนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็คือไฟในตู้เนี่ยติดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเปิดมาก็มีที่แขวนเสื้อขนาดใหญ่นะนะครับตรงนี้แล้วก็มีที่เก็บของด้านบนนะครับแล้วก็มีปุ่มตรงนี้กดกระเด้งนะครับผมนะครับนี่นะประมาณนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นช่องเอาไว้เก็บเสื้อผ้านะแต่อันนี้คือออกแบบตามแม่บ้านที่แม่บ้านต้องการนะครับคือแม่บ้านอยากได้แบบไหนก็บอกมาเลยแล้วเราก็ออกแบบตามที่แม่บ้านเขาอยากได้นะครับนี่นะนะครับก็จะเป็นช่องแขวนเสื้อสองช่องแล้วก็ข้างบนเป็นที่เก็บกระโปรงกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะครับส่วน ที่เราคุยกันตอนแรกนะครับว่าเราจะเอามาชนตรงนี้แล้วก็ทำเป็นตัว L นะครับตรงนี้นะครับผมถอดหน้าบานออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาไม้ที่ผมถอดไปตัดให้พอดีกับตัวบานอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเวลาที่เราใส่หน้าบานกลับไปนะมันก็จะมองแบบเป็นโค้งเป็นตัว L ไปเลยเหมือน walk in closet นะครับซึ่งตู้ใบนี้นะครับจะเป็นตู้แบบ fit in นะครับ fit in ก็คือ จะไม่ใช่ built in นะจะเป็นวัดขนาดตู้นะครับตามขนาดพื้นที่นะครับผมนะครับแต่ว่ามันจะไม่พอดีเป๊ะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดพอดีเป๊ะเลยมันจะยัดไปไม่ได้นะเวลาประกอบนะครับเพราะว่าเราต้องยิงน็อตด้านข้างนะครับผมนะครับด้านข้างนี้ผมก็เลยใส่เป็น ในส่วนของสวิตช์ไฟเข้าไปนี่นะดูด้านข้างตรงนี้นะครับสามารถใช้สวิตช์ไฟแบบกดเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟตู้นะครับนี่นะตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับก็เราก็ตัดไม้ตรงนี้นะตามในคลิปเลยที่ผมตัดไม้มาปิดช่องนะครับก็มันก็จะมองแบบเป็นเหมือน built-in ไปเลยนะเนี่ยครับกว้างแบบนี้เลยอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะใช้งานได้จริงนะเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มเอาของมาใส่ไว้แล้วนะครับพวกของที่ต้องใช้นะเนี่ยครับเริ่มมีของมาใส่ไว้ในลิ้นชักแล้วนะครับ นะครับอันนี้เพิ่งทำเสร็จได้ประมาณวันกว่าๆนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่สี่นะครับถ้าอยากรู้ว่าขั้นตอน ก่อนหน้านี้นะครับ ทำยังไงแล้วก็มีวิธีการ ตัดไม้หรือว่าวิธีการสร้างตู้ใบนี้ขึ้นมายังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมมีลงไว้นะครับตั้งแต่เริ่มนะครับซื้อไม้มาเลยนะครับเป็นแผ่นๆนะแล้วก็เอามาตัดนะครับ ออกแบบตัดแล้วก็ประกอบเป็นตู้ใบนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับระยะเวลาที่ผมใช้ทำนะครับผมทำอยู่ประมาณสามอาทิตย์นะแต่ ในทุกๆวันที่ผมทำนะครับผมจะทำอยู่ประมาณวันละสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงไม่เกินนี้นะก็คือแบบเอาเวลาว่างๆมาทำนะครับผมแล้วก็มาอัดคลิปนะครับเอามาลงให้ชมกันนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับถ้าทำจริงๆนะประมาณอาทิตย์กว่าก็เสร็จแล้วถ้าแบบทำหมกกับมันเลยตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็นนะครับผมนะครับก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์ครึ่งนะครับก็น่าจะเสร็จนะครับผมนะครับประมาณนี้ส่วนค่าใช้จ่ายนะเออลืมบอกค่าใช้จ่ายนะครับใบนี้นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะของทุกอย่างไม้ทุกชนิดนะครับที่ผมเลือกมาทำตู้ใบนี้ก็คือเลือกแบบอย่างดีหมดเลยนะนะครับส่วนรายละเอียดของค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูมุมตรงนี้นะครับเนี่ยมุมข้างขวาจอตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็เอารายละเอียดไป ซื้อไป ลองไปดัดแปลงทำกันได้นะครับผมนะครับแล้วก็ภายในคลิปนะครับผมก็จะพยายามสอดแทรกเทคนิคต่างๆนะในการทำในงานช่างลงไปให้ชมกันนะครับก็หวังว่านะคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูนะแล้วแบบกำลังอยากทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคือผมบอกก่อนเลยว่า อี พี แรกที่ผมมาถ่ายนะครับคือผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเสร็จเป็นแบบนี้หรือเปล่านะผมก็มีแบบในใจแล้วนะครับแล้วก็ไปออกแบบมานะครับผมแล้วก็ลงมือทำไปเลยครับ นะครับเจอปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับเพราะทุกอย่างมันมีทางออกอยู่แล้วนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาตั้งแต่ อี พี แรกนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งมาดู อี พี นี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับถึงขั้นตอนแรกๆเลยที่ผมทำตู้ใบนี้นะว่ามันความเป็นมาเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนี่ครับ